มาเลเซียขาสั่น จีนขยับสั่งเบรกหยุดสอดไทยกัมพูชาเขย่าอำนาจผู้นำอาเซียนไร้น้ำยาค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เดือดจัดเลยค่ะ ช่วงนี้มีการพลิกเกมไปมาเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะการส่งสัญญาณชัดจากพี่จีนค่ะ ที่เหมือนต้องการจะสั่งให้ทุกฝ่ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหยุดวุ่นวายได้แล้ว แล้วก็ให้คู่กรณีหลักๆเขาไปเคลียร์กันเองค่ะ โดยหลังจากที่เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมมีรายงานว่า นายกอันวา อิบราฮิมแห่งมาเลเซีย ตัดสินใจเร่งเครื่องไม่รอเวลา โทรด่วนสายตรงหานายกอนุทินชาญวีรกูลของไทยเรา และโทรไปหาฮุนมาเน็ตของกัมพูชา ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคุยลับกันว่าอะไร แต่ว่าหลังจากทันทีที่มีการคุยกันเสร็จเนี่ย ทางฮุนมาเน็ตก็ได้โพสต์เฟซยืนยันเลยว่ามีการคุยกันเรื่องการหาทางออกอย่างสันติ โดยก็ย้ำถึงการใช้กลไกที่มีอยู่ค่ะ และก็ยังขอบคุณไปยังอันวาในฐานะผู้อำนวยความสะดวกด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านายกอันวาเนี่ยกำลังสวมบทบาทเป็นคนกลางเพื่อที่จะเร่งคลี่คลายสถานการณ์ทั้งหมด แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็มองค่ะว่ามาเลเซียเนี่ยมีส่วนได้เสียอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงอยากจะเข้ามายุ่งจังเลย และถ้าเกิดมาเลเซียรักสันติจริง ป่านนี้ภาคใต้คงสงบไปนานแล้วค่ะ และอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องงามหน้าที่คนไทยเนี่ยถึงกับกำหมัดเลยนั่นก็คือว่าก่อนหน้านี้สำนักข่าวแห่งชาติมาเลเซียได้มีการรายงานข้อมูลบิดเบือน อ้างคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียว่าทุ่นบึ้มที่ทหารไทยได้เหยียบนั้นเป็นของเก่าจนโดนทัวร์ไทยเนี่ยไปจอดเข้าให้ค่ะ สุดท้ายทางมาเลต้องรีบออกมาแจ้งข้อเท็จจริงว่า ทุ่นที่เจอนั้นเป็นทุ่นใหม่ค่ะ ในขณะที่อันวาเองนะคะก็กำลังเสนอตัวเป็นคนกลางสันติภาพอยู่ท่าทีที่เด็ดขาดของพี่จีนเองเนี่ยก็ออกมาอย่างเป็นทางการในวันเดียวกัน ซึ่งคำพูดเนี่ยต้องบอกว่าทำให้เกมพลิกเลยค่ะ โดยทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้ออกมาประกาศชัดค่ะว่าในฐานะที่เป็นมิตรและเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยและกัมพูชาทั้งคู่ จีนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไทยและกัมพูชาจะยับยั้งชั่งใจ เดินหน้าเข้าหากัน ยึดมั่นในการปรึกษาหารืออย่างเป็นมิตร และใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เพื่อหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้โดยเร็วที่สุด และหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ซึ่งข้อความนี้นะผู้ชมก็แปลคร่าวๆแบบชาวบ้านก็คือ จีนนะสั่งให้ทั้งสองประเทศไปเคลียร์กันเอง2ต่อ2 ใช้คำว่าทวิภาคีก็เป็นการประกาศในๆแล้วค่ะว่าเป็นเรื่องของสองชาติเขา ส่วนชาติอื่นๆที่คิดจะเข้ามาปั่นหรือว่าเสนอตัวเป็นคนกลางไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องของพวกเธอ และในวันต่อมาค่ะ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 68 ทางจีนก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการตอกย้ำความสัมพันธ์กับประเทศไทยให้แน่นแฟ้นกว่าเดิม ณ มหาศาลาประชาคมกรุงปักกิ่ง รัฐบาลจีนได้ถวายการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมพระเกียรติสูงสุด โดยมีสีจิ้นผิงค่ะ ประธานาธิบดีจีนได้จัดการต้อนรับ ด้วยการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และยิงสลุดหลวงถวาย 21 นัด อลังการงานสร้างสุดๆ เพื่อเป็นการตอกย้ำวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต นอกจากความยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ทางจีนก็ยังได้มีการพูดคุยเรื่องสำคัญ และยังมีการยืนยันว่าจะซื้อข้าวจากไทยถึง 500,000 ตันเลยค่ะ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดโดยรวมเนี่ยก็เหมือนกับว่าพี่จีนกำลังสั่งล็อกเกมบีบให้ทุกอย่างจบลง ด้วยการที่ไทยกับกัมพูชาคุยกันเอง พร้อมทั้งให้เกียรติและสนับสนุนไทยอย่างถึงที่สุด ในวันนี้หน้าที่ของรัฐบาลไทยก็ต้องชัดเจนที่สุดในการเป็นตัวของตัวเองแล้วค่ะ อย่าไปยึดคำพูดของคนอื่น ประเทศไทยต้องใช้โอกาสนี้ในการตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างเด็ดขาด โดยไม่ต้องรอสัญญาณจากใครอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องแสดงความแข็งแกร่ง ทั้งในเรื่องของการทูตและความมั่นคงไปพร้อมๆกัน